เดี๋ยววันนี้จะพาไปค่ะ พี่คะถ้าอยู่อนุสาวรีย์ตอนนี้เราจะเดินทางไปจตุจักรไปรถสายอะไรบ้างคะ
มีหลายสายนะคะจตุจักรปรับอากาศก็มี
ค่ะ
510 34 39 ป29 26
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
63
ที่ JJ Mall เป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชร 2 ค่ะ ซึ่งอยู่ด้านข้างของตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ แนะนำให้เดินทางมาด้วยรถสาธารณะนะคะ จะสะดวกและประหยัดค่ะ ซึ่งก็มีทั้งรถไฟฟ้านะคะ รถไฟใต้ดินก็มาได้ค่ะ และรถเมล์ก็มีผ่านหน้า JJ Mall หลายสายเลยค่ะ คนที่เดินทางมาจากสายใต้นะคะ ลงรถที่สายใต้ใหม่ ให้ข้ามสะพานลอยมาขึ้นรถเมล์ฝั่งตรงข้ามค่ะ มาสาย 28 ค่ะ และใครที่ลงรถที่หมอชิดใหม่นะคะ ก็ให้นั่งรถสาย 138 136 145 509 และปอ 157 ค่ะ ถ้ามาจากเส้นทางอื่นๆนะคะ ก็ให้ยึดสวนจตุจักรเป็นปลายทาง ยังไงยังไงก็ไม่หลงค่ะ ทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็ลงที่สถานีกำแพงเพชรค่ะ เดินต่ออีกสักหน่อยพอให้ได้เหงื่อ หรือว่าจะต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือว่ารวมๆกันขึ้นรถแท็กซี่มาก็ได้นะคะ
ใครจะไปงาน6ปีทีวีบูรพา ใช้บริการผมเลยนะครับ ผมจะไปส่งถึงที่ครับ
สำหรับรถเมล์ที่ผ่านหน้า JJ Mall เลยก็มีอยู่ไม่กี่สายค่ะ ซึ่งได้แก่ 157 159 509 ค่ะ และสำหรับใครที่มาไม่ถูกหรือว่าไม่แน่ใจในเส้นทางนะคะ ให้โทรไปสอบถามที่หมายเลข 184 ค่ะ ที่ 184 นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ของขสมก.ให้คำแนะนำทุกเส้นทางค่ะ
รหัส 51 ยินดีให้บริการครับ งานอะไรนะครับ6 ปีอะไรนะฮะ อ๋อ6 ปีทีวีบูรพา เหรอครับงานใหญ่ไหมเอ่ยอ๋อใหญ่เหรอครับอืมครับนี่ใช่ครับก็มีชาวบ้านโทรมาถามบ่อยมากเลยครับ ครับยังไงก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ สำหรับท่านที่จะไป JJ มนะครับถ้าไปไม่ถูกยินโทรมาที่184ได้นะครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม184ยินดีรับใช้ครับผม
ตอนนี้นะคะเมื่อเดินเข้ามาในอาคาร JJ Mall แล้วก็เดินขึ้นมาชั้น 6 เลยล่ะค่ะ จะรู้ว่าจะขึ้นลิฟต์มาก็ได้ แต่ว่าได้อาศัยบันไดเลื่อนเดินขึ้นมา แล้วเราก็เจอแล้วค่ะ สถานที่จัดงาน ทำไมถึงเลือกจัดงานที่ JJ Mall ล่ะคะนุ่น
ด้วยงาน 6 ปีเราเป็นงานที่มีลักษณะใหญ่ขึ้น แล้วก็รายละเอียดของบริษัทเรารายละเอียดของแต่ละรายการเนี่ยมันก็ขยับขยายขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับพอเปิดประตูมาเหมือนกับในส่วนของการต้อนรับตรงนี้มีอะไรคะตรงนี้
ใช่ใช่ ตรงนี้จะมีลักษณะก็คือตรงนี้จะมีทั้ง by product ของทีวีบูรพาทั้งหมด
ของค่ะสินค้า
ใช่สินค้าขายก็พวกกบอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วก็จะเป็นโซนของการต้อนรับก็คือเป็นโปรไฟล์ของบริษัททีวีบูรพา
ประวัติ
ประวัติตั้งแต่ปี1ถึง6ปี6
แล้วข้างในนี้ปกติเขาจัดคอนเสิร์ตก็จำได้ว่ามีเวทีมีไฟแสงสีแล้ววันงานเนี้ยจะเป็นยังไงคะนุ่น
ใช่ เราจะเนรมิตให้เป็น รายการครบรอบ 6 ปีผู้เริ่มจุดต่างผู้สร้างจุดเปลี่ยน
ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะกว้างใหญ่สักแค่ไหนแล้วก็จะรองรับบรรดาคนที่เคยมาออกรายการของทีวีบูรพาได้หรือไม่และที่สำคัญจะรองรับคนที่มาเที่ยวชมงานได้ครบหรือเปล่าก็ไปดูค่ะ เวทีที่เคยเป็นเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไรคะ
ก็จะมีทั้งเป็นเวทีกิจกรรมมีเสวนาค่ะ
ค่ะเสวนา
มีเสวนาแล้วก็จะมี การแสดงของคนต้นเรื่อง
คนค้นควรจะอยู่ตรงไหน
คนค้นคนอยู่ตรงนี้เลยค่ะคนค้นคน
อ๋อหัน จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงกลางตอนเดินเข้าประตูมาก็จะเห็นจุดเปลี่ยนก่อน ถัดมาเป็นกบนอกกะลา
ค่ะ
แผ่นดินเดียวกันอยู่มุมนู้นค่ะมุมสุดท้ายของหอ
หนังสือคอคน
อยู่ด้านนี้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ทุกอย่างที่อยู่ในความคิดอยู่ในจินตนาการที่ร่วมประชุมกันมาก็กำลังจะก่อร่างสร้างตัว สถานที่กว้างขวางโอโถง แต่ว่าเราจะต้องมีของไปวางมีซุ้มมีบอร์ดต่างๆแล้วคนที่เขาเข้ามาร่วมงานเขาจะมาได้สักกี่คนคะ
ก็ที่คุยกับที่เล็งที่นี่ไว้ก็คือ 10,000 คนต่อวัน
มา10,000 คนต่อวันแล้วถ้าเผื่อว่ามีคนเขาเอารถมากันรถส่วนตัวมากันเนี่ยจะมีที่จอดพอเหรอคะ
ที่ JJ Mall เนี่ยมีลานจอดรถชั้น 3 4 5 รวมถึงฮอชั้น 6 เนี่ยก็มีจอดได้ 500 คันซ้ายขวาฮอสามารถขับรถขึ้นมาจอดได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วการสัมมนาเห็นว่าแต่ละรายการก็เตรียมการสัมมนาแล้วเวทีเดียวจะพอเหรอคะทั้งคอนเสิร์ตแฟชั่นโชว์การแสดงแล้วก็สัมมนาด้วย
จะแบ่งเป็น2ภาคค่ะคือภาคบันเทิงจะอยู่ที่เวทีชั้น 6 ส่วนภาควิชาการเราแยกอยู่ชั้น 7 จะเป็นห้องสัมมนาอย่างเดียวเลย
พิธีกรจะมาครบไหม
ทั้งบริษัทมาครบแน่นอน
อ้าวบางคนเขางานเยอะเขาแบบต้องออกกองถ่ายอย่างคนอย่างเงี้ยเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศไปหลายที่เขาจะมากันเหรอนุ่น
มาค่ะทุกคนให้สัญญาณครบทุกคนแน่นอน
พี่เช็คครับวันนี้พี่เช็คมาทำรายการคนที่ไหนครับ
เมืองดอนโขง แขวงจำปาสักประเทศลาวครับความจริงภารกิจยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าต้องรีบกลับเพราะว่ามีภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับรออยู่ข้างหน้านั่นก็คืองาน มหกรรม ครบรอบ 6 ปีทีวีบุรพานะครับ ชักชวนท่านผู้ชมให้ไปกันเยอะๆนะครับเพราะว่าปีนี้เรามีกิจกรรม มีเนื้อหาในงานนะครับที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยครับทั้งรายการของเราเองแล้วก็ทั้งหน่วยงานทั้งภาคีที่มาร่วมนะครับมาจากทั่วประเทศนะครับ ก็อยากเรียนเชิญท่านผู้ชมครับ
การจัดงานในครั้งนี้นะครับสำหรับพวกเราชาวทีวีบุรพาไม่ว่าจะอยู่ในรายการไหนก็ตามนะครับพวกเราตั้งใจ มุ่งมั่นกันมากเป็นพิเศษนะครับเพราะเชื่อว่าการจัดงานครั้งนี้คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเรานั้นจะได้มีโอกาสพบปะกับคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สนับสนุนรายการของทีวีบุรพามาตลอด 6 ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันศุกร์ที่ 11 12 13 ที่ JJ มสวนจตุจักรไปพบกันให้ได้นะครับ ความรู้นอกห้องเรียนสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ยืนราคาเพื่อคนไทย
ความรู้นอกห้องเรียนประจำเดือนกรกฎาคมนี้ขอเชิญน้องๆอายุไม่เกิน 15 ปีทั่วประเทศร่วมเขียนเรียงความด้วยลายมือของตนเองความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษในหัวข้อเรื่องมาดื่มนมกันส่งมาที่กองบัญชาการกบนอกกะลาภายในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้เรียงความที่ชนะใจกรรมการจะได้รับทุนการศึกษา 5,000 บาทและมอบหนังสือการ์ตูนกบนอกกะลาตอนเส้นทางสายปูเข็มเป็นที่ระลึกกับน้องๆเจ้าของเรียงความอีก 10 คนด้วยนะครับประกาศผลในวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนี้
สำหรับวันนี้ทีมงานกบนอกกะลาลาไปก่อนนะครับพบกันวันศุกร์หน้า 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้สวัสดีครับ
นี่คือดินแดนของปลายักษ์แห่งแม่น้ำโขง
ปลาบึกเนี่ยจะมาที่นี่ปีละครั้งเพื่อวางไข่
ติดตามการค้นหาไล่ล่าปลาที่ได้ชื่อว่าเป็นพญาแห่งแม่น้ำโขงที่มาพร้อมกับเรื่องราวความเชื่อและตำนานอันลึกลับ
คือฝามาน้ำหนักหลายๆเลย
ปลาบึกยังมีอยู่หรือไม่ พิสูจน์ได้ในกบนอกกะลาศุกร์ที่ 11 และ 18 กรกฎาคมนี้ 2:40 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
นี่คือช่างภาพของเราครับ ทำอะไรกัน นี่คือถ่ายงานแล้วก็วิ่งแบกของในงาน6 ปีจนเข่าเจ็บเลยครับ
อย่าลืมนะครับอย่าพลาดงาน 6 ปี ทีวีบูรพา เจอกันที่ JJ มอ สวนจตุจักรนะครับ